หกนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีอีกเจ็ดวันเราจะเปิดประเทศกันนะครับสำหรับสิบเจ็ดพื้นที่นำร่องเพื่อการท่องเที่ยว
ค่ะ
ซึ่งอยู่ที่ทราบสิบเจ็ดพื้นที่เนี่ยสำหรับกรณีของนักท่องเที่ยวที่เข้ามาแบบแซนด์บ็อกซ์
ค่ะ
คืออยู่นอกสี่สิบหกประเทศ
ใช่
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นสี่สิบหกประเทศขอให้ผ่านเกณฑ์ย้ำอีกสักครั้งหนึ่ง ฉีดวัคซีนครบสองโดส ก่อนเข้ามา อาร์ ที พี ซี อาร์ ไม่เกินเจ็ดสิบสองชั่วโมงหรือสามวัน
ค่ะ
เข้ามาถึงปุ๊บต้อง อาร์ ที พี ซี อาร์ และต้องอยู่โรงแรมจนกว่าจะรู้ผล อาร์ ที พี ซี อาร์ เป็นลบ และเดินทางมาจากประเทศในสี่สิบหกประเทศเนี่ยจะต้องพำนักอยู่ในประเทศนั้นๆยี่สิบเอ็ดวันเป็นอย่างน้อย
ค่ะ
ถ้าเข้ามาอยากไปไหนก็ไป คือเดินทางท่องเที่ยวได้ทั่วทั้งประเทศเนี่ยนะอันนี้คือกลุ่มสี่สิบหกประเทศ อีกสองสัปดาห์เขาจะอัปเดตกันอีกทีหนึ่งใช่ไหมน้องไบร์ท
ใช่ค่ะ
จะมีประเทศเพิ่มเติมหรือไม่ ส่วนสิบเจ็ดพื้นที่นำร่องอย่างที่บอกไปตอนต้นเนี่ยนะฮะว่า จุดสำคัญก็คือเราเข้าใจนะฮะที่บอกเนี่ย คือถ้าจะวัดกันจริงๆเนี่ยมันต้องวัดในส่วนที่มันเป็นพื้นที่ตรงนั้นเลย
อืม
อย่างเชียงใหม่ก็ต้องวัดกันสี่อำเภอ
ใช่ที่จะเปิด
ถูกไหมฮะอย่างระนองก็ต้องวัดที่เกาะพะยามเพราะเขาเปิดเกาะเดียว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมฮะ กรุงเทพมหานครเป็นทั้งจังหวัด
ค่ะ
อันนี้ต้องดูทั้งจังหวัดแต่กรุงเทพภูเก็ตไม่มีปัญหาเกินกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ละสำหรับการฉีดวัคซีนครบสองโดสเนี่ยน้องไว้
ใช่ค่ะ
จริงๆเนี่ยครบสองโดสเราไล่ไปตอนต้นแล้วว่ามีแค่หกประเทศ
หกจังหวัด
อ๋อครับฮะหกจังหวัด ที่
เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ซึ่งมันควรจะเป็น
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อ้าวที่พูดนี่เอามาตรฐานที่กรุงเทพมหานคร
ค่ะ
ก่อนหน้ายักแย่ยักยันกันอยู่จำได้ใช่ไหม
ค่ะ
จะกระทั่งเลื่อนมาพฤศจิกา หนึ่งพฤศจิกา ท่านผู้ว่ากทมอัศวินขวัญเมืองท่านบอกนะครับว่ากลางเดือนตุลาที่ผ่านมา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ค่ะ
และถึงตอนนี้ก็เจ็ดสิบสามใช่ไหม
ใช่ เจ็ดสิบสองจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
และท่านบอกว่าพอถึงสิ้นเดือนตุลาเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
อืม
กรุงเทพมหานครครบสองโดสเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
แต่ถ้าไปดูโดสเดียวเนี่ยขนาดโดสเดียวก็ยังมีคำถามอยู่พอสมควรเนี่ยน้องไบรท์
ใช่มีสิบสองจังหวัดนะคะที่ฉีดวัคซีนครอบคลุมประชากร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อืมนี่ฮะ
เนี่ยค่ะมีแค่สิบสองจังหวัดนะคะที่เข็มหนึ่งเนี่ยเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า ภาพใหญ่ๆต้องไปถามทางด้านสาธารณสุขในน้องไบรท์ว่าท่านพร้อมหรือไม่ประการใด คุณหมอโอภาสการกวินพงศ์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ที่เมื่อวานนี้ท่านบอกนะครับว่าได้ดูแล้วล่ะว่า มันคุ้มค่ากว่ากับการที่จะเปิดประเทศให้เศรษฐกิจเนี่ยขับเคลื่อน
ท่านอธิบดีกรมควบคุมโรคคุณหมอโอภาสบอกนะคะว่าดูแล้วประเมินแล้วตัวเลขผู้ติดเชื้อถึงแม้ว่าตอนนี้เราจะยังมีคนติดเชื้อแต่ถ้าไปดูอัตราการป่วยกับอัตราการเสียชีวิตเนี่ยมันลดลงชัดเจนดังนั้นเชื่อว่าเปิดประเทศจะเกิดผลดีมากกว่า
อืม
อย่างถ้าปลายปีนี้เนี่ยค่ะเราฉีดเข็มแรกได้อย่างน้อย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เข็มสองจะฉีดให้ได้อย่างน้อย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยิ่งจะสบายใจขอให้ทุกคนเข้ามารับวัคซีนกันจะได้มั่นใจว่าถ้าติดเชื้ออาการจะไม่รุนแรงไม่เสียชีวิตเปิดประเทศด้วยความมั่นใจ
ประเด็นมันก็เหมือนเดิมพอท่านบอกว่าขอให้ทุกคนเข้ามารับการฉีดวัคซีนกันเนี่ยคำถามก็จะย้อนสอนทันทีนะน้องไบร์ท
ค่ะ
นี่แท็กแขนเข้าไปหาหลายที่ครับ
อืม
ยังหาวัคซีนกันเพราะฉะนั้นก็ต้องทำให้เจอกันให้ได้โดยเฉพาะมุ่งเน้น เราย้ำไปแล้วเนี่ยนะสิบเจ็ดพื้นที่เนี่ยต้องเน้นก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ให้ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือเราจะบอกให้คนต่างชาติ สี่สิบหก ประเทศหรือแม้กระทั่งที่จะเข้ามาในแซนด์บ็อกซ์ ฉีดวัคซีนครบโดส คนในพื้นที่ก็ควรจะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือครบโดส
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นการบ้านสำคัญของกระทรวงเขาไม่ได้บอกท่านไม่ได้บอกแต่เราตั้งข้อสังเกต ประเด็นต่อมาครับผู้ชมครับท่านอธิบดีกรมควบคุมโรคโอภาสการย์กวินพงศ์บอกนะฮะว่าขณะนี้ ได้มอบหมายให้แต่ละจังหวัด ทำแผนปฏิบัติการอย่างละเอียด จังหวัดที่ระบาดไม่มากเน้นเฝ้าระวังให้ความรู้ประชาชนป้องกันตัวเองแบบ Universal Prevention และเร่งฉีดวัคซีนอันนี้คือระบาดไม่มาก
ค่ะ
จังหวัดที่ระบาดมาก
เน้นเรื่องควบคุมมาตรการทางสังคมค่ะแล้วก็ปิดกิจการต่างๆอย่างเช่นสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้
นะฮะส่วนจังหวัดที่ระบาดระดับกลางๆ
อันนี้จะปรับตามสถานการณ์นะคะถ้ามีโรงงานจำนวนมากก็เน้นมาตรการสาธารณสุขมาตรการส่วนบุคคลมาตรการสังคมและมาตรการองค์กรคือแต่ละจังหวัดเนี่ยต้องดูสถานการณ์ของตัวเองให้ละเอียดขึ้นจากเดิมที่จะเน้นการสั่งการจากส่วนกลางต่อไปแต่ละจังหวัดต้องดูตัวเองนะคะ
อืม อืม
ซึ่งท่านบอกเชื่อว่าทุกจังหวัดมีประสบการณ์อยู่แล้วสามารถควบคุมในจังหวัดของตัวเองได้
กรมควบคุมโรคเปิดเผยผลการสำรวจความเห็นประชาชนช่วง สิบเจ็ดถึงยี่สิบสี่ กันยาคือเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยน้องไบร์ท
เป็นโพลของกรมควบคุมโรคนะคะถามว่าระดับจำนวนผู้ติดเชื้อที่คาดว่าจะสามารถควบคุมได้แล้วยกเลิกมาตรการล็อกดาวน์ประชาชนใช้ชีวิตวิถีใหม่ได้ทั้งหมดเนี่ย
อืม
พบว่าภาพรวมคือ แปดสิบห้าจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ เห็นว่าขอให้จำนวนผู้ติดเชื้อน้อยกว่าหรือเท่ากับวันละหมื่นรายค่ะ
อืม
อันนี้ก็คือจะสบายใจว่าคุมได้นะคะ แปดสิบห้าจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์
อืม
ส่วนที่เห็นว่าขอวันละน้อยกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งหมื่นห้าพัน เนี่ย เก้าจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ และที่เห็นว่าน้อยกว่า สองหมื่น รายก็เปิดประเทศได้แล้วแบบสบายใจอันนี้แค่ สี่จุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ท่านผู้ชมครับ แน่นอนว่าเราต้องโฟกัสจุดที่มีการแพร่ระบาดมากๆณขณะนี้ที่กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขก็เน้นย้ำอยู่ในขณะนี้ เข้าไปเร่งรัดเรื่องมาตรการเรื่องป้องกัน ควบคุมการระบาดและเร่งการฉีดวัคซีนเข้าไป เป็นพื้นที่ที่สามารถที่จะฉีดวัคซีนไม่ต้องไขว้ก็คือไฟเซอร์ไฟเซอร์
ค่ะ
อย่างที่เราทราบกัน สถานการณ์เนี่ยนะฮะถ้าเราไปดูตัวเลขของเมื่อวานนี้เนี่ยนะฮะกทม เก้าร้อยยี่สิบเก้าคนนี่ต่ำกว่าพันเป็นวันที่สามติดต่อกันกทมนะฮะ
ค่ะ
แต่จังหวัดที่เหลือไล่เรียงสิบอันดับนี่ก็ปรากฏว่าโอ้โหน้องไบรท์ จังหวัดภาคใต้มาเป็นระนาวอีกแล้ว
เป็นภาคใต้ ห้าจังหวัดเลยนะคะภาคใต้
คือห้าจังหวัดเนี่ยติดท็อปสิบหมดเลย
ค่ะ
อันดับสองนี่ยืนระยะมาเลยสงขลา
หกร้อยแปดสิบสองคนค่ะติดเชื้อรายใหม่
ปัตตานีอันดับสี่
ห้าร้อยสิบเอ็ดคน
ยะลาอันดับห้า
สี่ร้อยแปดสิบเจ็ดคน
และนราธิวาสอันดับสิบ
สองร้อยหกสิบห้าคนค่ะ
ถ้าเราไปตัวดูตัวเลขเนี่ยนะท่านผู้ชมนึกภาพดูกทมปริมณฑลเนี่ยปริมาณประชากรมากกว่าสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้เยอะ เฉพาะกรุงเทพนี่เท่าไหร่ละเจ็ดล้านกว่าถูกไหมน้องไบร์ท
อ่าใช่ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นลองดู เมื่อวานนี้กทมปริมณฑลรวมกันเนี่ยติดเชื้อใหม่เพียง
หนึ่งพันห้าร้อยสิบเอ็ด คนค่ะ
แต่สี่จังหวัดภาคใต้
หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า คนนะคะ
นี่จะเห็นนะฮะว่าสถานการณ์ยังค่อนข้างจะรุนแรง ยิ่งเมื่อวานนี้เป็นที่รับทราบว่าแม่ การหาเสียงสมาชิกสภาท้องถิ่น องค์กรท้องถิ่นน่ะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นนายกอบตหรือสมาชิกอบต เกิดปัญหาขึ้นที่ปัตตานีน้องไบร์ท
อืม
การไปหาเสียงปรากฏว่ามีรายงานนะครับว่าหลังรับสมัครเลือกตั้งนายกอบตกับสมาชิกอบตที่ปัตตานี ผู้สมัครไปเดินหาเสียงตามหมู่บ้านในพื้นที่พบปะประชาชนต่อเนื่องปรากฏว่า
ผู้สมัครทั้งนายกทั้งสมาชิกติดเชื้อกันหลายคนเลยค่ะ
และส่วนใหญ่
ไม่แจ้งด้วยนะคะว่าตัวเองติดเชื้อเพียงแต่ว่ากักตัวที่บ้าน
เมื่อวานนี้สาธารณสุขจังหวัดปัตตานีจึงสั่งเลย
ให้กักตัวพร้อมกับสอบสวนโรคค้นหาผู้ที่สัมผัสเสี่ยงสูงไม่ว่าจะเป็นเครือญาติเพื่อนบ้านหรือทุกพื้นที่ที่ผู้สมัครไปเดินหาเสียงค่ะ
อืม
นี่เรื่องใหญ่เหมือนกันนะคะมันจะกลายเป็นคลัสเตอร์หรือเปล่า
นั่นแหละฮะ มีรายงานเบื้องต้นนะครับว่าเฉพาะผู้สมัครนายกอบตในปัตตานีเนี่ยสี่อำเภอ
ค่ะ
อย่างน้อยสี่คนนะ
ค่ะ
เมื่อวานนี้เท่าที่ติดตามข่าว อันนี้ก็ต้องพูดจาให้เป็นเรื่องเป็นราว การเลือกตั้งท้องถิ่นใช่ไหมน้องไบร์ท
ใช่ค่ะ
ขณะเดียวกัน เรามาดูที่สงขลาเมื่อวานนี้เรียกว่านิวไฮกันต่อเนื่องเลยเนี่ยนะฮะ
ตัวเลขผู้ติดเชื้อที่สงขลาอย่างที่บอกไปนะคะติดเชื้อรายใหม่หกร้อยแปดสิบสองคนและมีเสียชีวิตสามคนถ้ารวมติดเชื้อสะสมตั้งแต่หนึ่งเมษาเนี่ยรวมกับที่อยู่ในเรือนจำแล้วก็มาจากต่างประเทศเนี่ย
อืม
สี่หมื่นสามพัน คนนะคะโดยประมาณ
อืม นี่ฮะรองนายแพทย์สาธารณสุขสงขลาคุณหมอประพลดีชัยเศรษฐ์ท่านบอกว่ายังไง
กลุ่มที่ติดเชื้อส่วนใหญ่คือคนที่ยังไม่ได้รับวัคซีนค่ะ
อืม
คือช่วงครึ่งหลังของเดือนตุลาคมเนี่ยได้รับการจัดสรรวัคซีนให้สี่จังหวัดชายแดนภาคใต้เพิ่ม
อืม
ก็กำลังทยอยฉีดกันอยู่คาดว่าสถานการณ์น่าจะคลี่คลายแถวๆต้นเดือนพฤศจิกายนค่ะ
ครับ
พอเร่งฉีดก็น่าจะลดการติดเชื้อลดการตายลงได้นะคะ
อืม
ตอนนี้ก็พยายามจะกระจายวัคซีนไปยังหน่วยต่างๆอย่างเช่นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลก็อัตราการฉีดเนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณวันละ ห้าหมื่น คน
ท่านผู้ชมครับ